ท่านผู้ชมครับคุณกฤษดาขณะนี้เขาบอกว่าสิ่งที่เห็นขณะนี้คือตัวเขาเอง ตัวเขาเอง โอ้โห
พวกทุกคน
โอ้โหท่านปรีดีท่าน
ผมผมคุณปัญญาครับ ทางบ้านครับ ผู้ชายตัวน้อยๆอย่างผมเนี่ย ถูกรายการ โอ้ย
เรื่องนี้ต้องคุยกันอีกยาวนานวิจารณ์ตาจมูกวิเคราะห์บุคลิก
เดี๋ยวเอาคืออย่างนี้นะฮะ
เอางี้ได้ไหม ขออนุญาตขออนุญาตคุณคุณมาอยู่ข้างๆนี่หน่อยฮะ
ครับ ครับ
หลบหลบนิดนึงถอดแว่นถอดแว่นแล้วหันมาทางผมฮะ เออมองมาทางนี้ดิมองมาทางนี้
คือวันเนี้ย พกมาด้วยอยู่ตรงนี้
อะไร
รูปที่ไปถ่ายกับท่านนายกมาห้าคน
แปลว่านี่กำลังเป็นอะไรเนี่ย
เนี่ยผมไปถ่ายกับท่านนายกมาแต่ท่านนายกคนไหนเท่านั้นเอง
ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนี่ไม่ใช่สุดยอดแฟนพันธุ์แท้มวยปล้ำมวยไทยไม่ได้โดนน็อกไม่ได้มึนด้วยหมัดแต่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของนายกรัฐมนตรีไทยนะฮะ
คือได้กลิ่นมาเราๆแล้วแหละว่าจะต้องโดนอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แต่ไม่นึกว่าจะโดนอย่างนี้
จิ๊กซอว์นะฮะเรื่องรถก็พังยับมาเลย นะฮะจิ๊กซอว์เรื่องเทพเจ้านะฮะก็ นะครีมกวนอิม
และฉันจะเหลืออะไรเนี่ย
โอ้โห โอ้ แล้วก็เลยนะเดี๋ยวหันหน้านิดนึงหันหน้านิดนึงเหมือนเหมือนเหมือนเข้ามุมไม่ถูกคือตอนนี้หมายความว่ากำลังวิเคราะห์ว่านี่คือภาพของตัวเอง
ใช่ครับ
ที่ไปถ่ายภาพกับท่านนายกต่างๆเนื่องจากเป็นรางวัล
ใช่ครับ ครับ
ฮะที่มีโอกาสได้ไปถ่ายภาพถ่ายอยู่กี่คนครับ
ห้าท่านครับ
มีใครบ้างครับ
ท่านชวนเนี่ยตัดทิ้งเพราะว่าถ่ายด้านหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีอย่างนี้หรอกครับ
อ่าดีขึ้นแล้วนี่ เอายังไงอะ
ท่านบรรหาร
แล้วถ้าเกิดใช่ขึ้นมาผมไม่รู้นะเพราะ
ก็นั่นน่ะสิ
กำลังเอาอะไรมาขึ้นมาบวกเข้าผมก็ไม่รู้
และท่านบรรหารเนี่ยถ่ายที่เป็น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 ที่ตั้งของบริษัทของท่านบรรหารเนี่ยนะครับ เฟอร์นิเจอร์ไม่น่าใช่อย่างนี้เท่าไหร่
โอ้นี่เฟอร์นิเจอร์เหรอเนี่ย
เฟอร์นิเจอร์ครับ
เอามีใครอีกเอาเอาเอาเออเอออย่างนี้วิเคราะห์ได้เรื่อยๆแล้วนี่
นั่งโซฟา โอ้เนี่ยเปิดเบอร์สิบสี่อะรู้เลยแหละ น่าจะเปิดตั้งแต่ทีแรกแล้ว เบอร์สิบเจ็ดจะเปิดทำไม จะไปเปิดทำไม ฆ่ากันดีกว่าอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ฆ่ากันดีกว่าขณะนี้เขากำลังฆ่าอยู่
นั่นน่ะสิ
ถ้าเปิดอีกทีนึงก็เหลือสิบ
คือตอนเนี้ย ขอเดี๋ยวตัดก่อนเลย
ตัดก่อนอ่ะตัดตัด
ตัดท่านชวนออก
ตัดท่านชวนออกไอ้ผมตามด้วยนะผมไม่รู้นะผมตามเรื่อยๆ
ตัดท่านบรรหารออก
ตัดพระบรรหารออก
ตัดท่านชวลิตออกเหลืออีกสองท่าน
เหลือสามละ ใครกับใครครับ
คือท่านทักษิณกับท่านอนันต์ แต่ว่าสีพื้นหลังและเก้าอี้ตัวเนี้ย มันคล้ายๆเฟอร์นิเจอร์ของสหยูเนียน แล้วทีมงานไปเอารูปมาได้ยังไงอะ เนี่ยผมข้องใจ คือผมกำลัง ในใจเนี่ยผมอยากตอบอันนี้พูดไว้ก่อนนะครับ
อ่าได้ได้พูดแล้วเดี๋ยวมัน
ผมอยากตอบท่านอนันต์มากเลย
อืม
เพราะว่า
อืม
ท่านทักษิณเนี่ย เป็นช็อตยืน ไม่ได้นั่งเก้าอี้คู่กับท่าน
โอ้โหถ้าเกิดว่าเขาตอบแล้วถูกนะครับสิบห้า สิบห้าก็จะกลายเป็นห้าสิบแปดก็ยังสูงอยู่แต่ถ้าเป็นศูนย์ก็จะเป็นสี่สิบสาม
ผมอยากรู้อย่างเดียวคุณปัญญาครับ ใครคิดโปรเจกต์นี้
คุณลองหันไปดูพวกนี้สิครับ คนพวกนี้ ประสบการณ์ที่ผ่านมาหลายปีหลายปีเขารู้อยู่แล้วว่าความเชี่ยวชาญที่เกิดขึ้นมาจะเป็นอย่างไรนี่เขาเรียกว่าน้องใหม่ ในใจคุณคิดว่าจะเปิดหรือไม่เปิดต่อ
เอ๊ะแต่ผมจริงๆก็น่าดีใจเหมือนกันนะเพราะอย่างน้อยผมก็น่าเหมือนท่านธานินท่านปรีดีคล้ายๆสองคน ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะฮะ
ตอบหรือเปิดต่อ
ขอเวลาสักครู่ ผมในใจผมเนี่ยผมอยากตอบท่านอนันต์แบบสุดๆสุด
ในใจขณะนี้อยากตอบมากท่านอนันต์
สุดริมทิ่มประตูเลยแหละ
อยากตอบมากแต่ก็ยังลังเลอยู่
ใช่มันศูนย์เลยอ่ะ แล้วเนี่ยรูปเนี่ยพกอยู่ในเนี้ยไม่กล้าดู
แปลว่าที่พกมาที่มีถ่ายกับห้าท่านเลยเหรอ
ถูกต้องทำอยู่พกมาเป็นเครื่องรางเลยเนี่ย
อ่าดีดีดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบถ้าเป็นจริง เอาละจะเปิดหรือว่าจะตอบ
คือว่าถ้าตอบเลยนี่นะอย่างน้อยผมก็สะใจอะผมไม่เห็นหน้านายกเลยผมตอบถูกอะ
อ่าอ่า อ่าอ่าเอายังไงสิบห้ากับศูนย์จะแลกกันยังไงนับหนึ่ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว โอ้ยคุณปัญญาก็ใจเย็นๆ เนี่ยเนี่ยแล้วคุณปัญญาไปเชิญไอ้พวกหน่วยซ้ำเติมผู้ประสบภัยมาอย่างผมเนี่ย เป็นญาติกับเฮียปอเฮียร่วมหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาวะหรือเปล่าวะ เอาเปิดดีกว่าวะ ผมขอเปิดเบอร์สิบสี่อีกใบดีกว่าเช็ค
อ่าอ่าเข้าประจำที่ประจำที่ตกลงเปิดแล้วนะ
เสียวมากเลยฮะ
ในใจนี่มีต่อกับเปิดตกลงเปิดนะฮะ
เปิดดีกว่าครับ
อ่าตกลงสิบสี่
สิบสี่ครับ
คิดว่าเห็นอะไร
คิดว่าเห็นหน้าท่านอะไรสักท่านนะ
รู้แน่นอนคือกำลังคิดว่าห้าคะแนนนี้จะเสียไปหรือไม่เสีย
ครับ
ห้าคะแนนกับศูนย์ เปิดสิบสี่นะฮะ
สิบสี่ครับ
ในใจอันนี้ระหว่างเปิดในใจก็อยากจะตอบว่าอ่าเปิดนะฮะ
ในใจอยากจะตอบท่านอนันต์ครับ
อยากจะตอบท่านอนันต์นะครับเปิดครับ
ครับ
ถ้าถูกได้อีกสิบนะฮะ อุ้ย
เฮ้ย
ช่วยไหมครับ
ก็ช่วยอ่ะ
ช่วยอะไร
ช่วย ไม่ไม่ต้องเปิดก็ได้นะเนี่ยตอบเลยดีกว่า ไม่มีใครแล้วครับแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์อ้าวร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่เนี่ย ติงหูยานลักษณะของคนมีบุญ ตอบเลยครับ
คนเดิมป่ะฮะ
คนเดิมครับ
คนเดิม
คำตอบครับ
ตอบว่าท่านนายก
ท่านอนันต์ปัญญารชุนครับ
เหมือนเมื่อสักครู่นี้เลย
เหมือนเป๊ะเลยครับ
แล้วบอกว่าไปถ่ายที่ไหนนะเนี่ย
บริษัทสหยูเนียนครับ
เป็นเป็นบริษัทไงครับ
ของท่านอนันต์ที่ท่านอนันต์ครับ
ของอนันต์นะครับ แล้วถูกหรือเปล่าครับ
ถูกต้องนะครับ
เดี๋ยวเตรียมรูปกลับมาดูนะครับคำตอบนะครับคำตอบนะครับ
ครับ
คุณแม่ คำตอบนะครับถูกต้องนะครับ โอ้โหไปหลงทางอยู่ทางด้านซีกซ้ายนะฮะอยู่นานพอสมควรว่าเอ๊ะตาอย่างนี้จมูกอย่างนี้นายกคนไหนนะเนี่ย โอ้โห
เปิดเบอร์สิบเจ็ดให้ตามใจเขาหน่อยนะฮะ เรียกร้องกันจัง
เอานะครับผมเปิดมาหมดเลยนะครับแล้วเราจะเอารูปเนี่ยบอกว่าพกมาด้วย
พกมาด้วยครับเนี่ย
เดี๋ยวมาเทียบดู ชัดเจนมากครับไม่มาเปิดเอง